ชื่อมนัสจูเจริญ
ค่ะ
อาชีพเภสัชกร จบเมื่อปีพ.ศ. 2502
โอ้โฮค่ะ
มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ก็มีความดันโลหิตสูงประมาณ 150 160 แล้วก็นั่นมัน
อืม
systolic diastolic ก็100ก็เกิน
ค่ะ
แล้วก็ชีพจรเพาอีก100
อืม
ซึ่งมันเกินหมดนะ
ค่ะ
ผมทานเอ็กโซ
EXO
กรีน
Green
ยูมิ
Umi
แล้วก็ฮาร์ด
Heart
ทานมา2 เดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
ก็มันมีการเปลี่ยนแปลงว่ามันรู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น แล้วก็สบายขึ้น
อืม
ความดันก็ลดลง
ค่ะ
อย่าง systolic จาก 150-160 ก็ลงมา100 140 130 จนปัจจุบันเหลือ 120
โอ้120
ส่วนในอะไร diastolic ที่100ก็ลดลงมาจนกระทั่งปัจจุบันก็เหลือ 80 ส่วนชีพจร 100 ก็ลดมาจนปัจจุบันก็ 80 ปกติหมดแล้ว เมื่อก่อนรับประทานเนี่ยผมก็ 230 คอเลสเตอรอล
อืม
ปัจจุบันนี้ก็ลดลงมาเหลือ 180
โอ้ ลดลงมาเยอะมากๆเดี๋ยว
2 เดือนกว่า
2เดือนกว่าเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวขอทราบนิดหนึ่งค่ะอายุคุณลุงอายุเท่าไรแล้วคะ
อายุ 76 รุ่นหลังหมอพลบปี
อ๋อค่ะ
เข้าจุฬาหลังหมอพลบ1 ปี
ค่ะ